ใช่แล้วล่ะค่ะลุง ฉันบอกให้อลิชาหยุดเพลงตอนที่หมอนั่นมันไปถึงมือคนร้ายนะคะ และอลิชาก็หยุดเพลงตอนที่หมอนั่นไปถึงมือของวิคราน วิครานเป็นคนที่หลอกใช้อลิชาให้ทำร้ายทุกคนมาตลอดเลยล่ะค่ะลุง และวิครานก็เป็นคนที่ทำให้อลิชาเปลี่ยนไป
วิครานเหรอ
ใช่แล้วเมีย วิครานไงล่ะ อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลย มันน่ะทำให้อลิชาหงอ วิครานน่ะละ
ฉันจะฆ่ามันวันนี้เลยฉันจะฆ่ามัน
ลุงคะหยุดก่อนค่ะ
แต่ว่าพับถ้าวิครานทำแบบนั้นกับอลิชาเนี่ยเอเจกับกุดดันเนี่ย ก็จะต้องรู้สินะใช่ไหมะ
ฉันจะบอกให้วิครานยังถือไพ่เหนือกว่านะเพราะว่ามันเป็นผัวของอลิชาไง แล้วก็อีกอย่างเธอก็รู้ศัตรูของศัตรูก็เป็นมิตรของเรายังไง ฉันคิดว่าเราน่ะ ใช้ประโยชน์จากวิครานได้จริงไหมล่ะ
ก็ใช่นะ เราไปบอกวิครานดีกว่า
อืม
เฮ้ย วิคราน เฮ้ยแกกล้าดียังไงไอ้สารเลว
โอ้
ฮะ กล้าดียังไงมาทำร้ายอลิชาเฮ้ย
โอ้โอ้
มานี่เลยมานี่
ทำอะไรอักกี้
อลิชาเธอโอเคไหม มากับฉันนะ
แกกล้าดียังไงถึงมาแบล็กเมลอลิชาฮะกล้าดียังไงแกทำร้ายอลิชาแกเป็นคนที่บังคับให้อลิชาทำแบบนี้
อักกี้
มันเป็นฝีมือของแกใช่ไหมฉันคิดว่าแกคือเพื่อนแต่ว่าแกมันชั่ว
โอ้
แกมันชั่ว
อักชะทำอะไรนะ
กล้าดียังไงฮะ
เอเจกับกูดันไปถึงวิครานก่อนเราแน่เลย
เมีย บอกเลยว่ามันสายไปแล้วเราคงจะทำอะไรไม่ได้แล้ว
ฉันไม่ปล่อยแกแน่ฉันจะฆ่าแกซะ
นี่จะบ้าเหรอฉันจะทำอย่างนั้นทำไมกันล่ะ
แกยังจะโกหกอีกเหรอวิคลาน แกยังกล้าโกหกอีกเหรอ
ดูนี่
วิวาห์อลเวง จันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงครึ่ง